ดีครับวันนี้นะครับเรามาดายหญ้ากัน ที่เราปลูกต้นยางนะครับก็เอาไม้มาปักนะครับแล้วก็ เพื่อป้องกันการ ลมมันตีไม่ให้ต้นมันหักหรืออะไรนะครับแล้วก็ป้องกันในส่วนสัตว์เลี้ยงควายวันนี้ก็มีลูกชายนะครับลูกชายเป็นคนมัดทางนี้นะครับก็ดายหญ้านะครับเสร็จแล้วก็จะมียางนะครับแล้วก็ต้นสักนะครับเดี๋ยว มีสาธิตการมัดนะครับ ไม่มีในทฤษฎี มีแต่ปฏิบัตินะครับปฏิบัติเลย นะครับอันนี้ เราทำด้วยใจรักนะครับต้นอาจจะไม่สวยนะครับแต่รอนะครับรอโอกาสที่มันจะเจริญเติบโตนะครับ <coughs> ตามมาครับ <coughs> นี่ครับนี่ บางบางต้นก็สวยนะครับเราก็เอาไม้นะครับ เรามาปักมัดเอาไว้นะครับนะ ได้ ให้คนเห็นว่าเราปลูกต้นไม้นะครับอันนี้ปลูก ตามบนคันนาครับฝั่งนี้ยาวเลยครับ ตามมาครับ บางบางต้นก็เล็กนะครับบางต้นก็ใหญ่สมบูรณ์ นะครับอันนี้ได้พันต้นนะครับมาจาก เพาะพันธุ์ เขตตำบลตะจงของเรานะครับไปขอมานะครับต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่มอบต้นไม้ให้เรานะครับเราก็สัญญาว่าจะดูแลต้นไม้ให้รอดทุกต้นนะครับ ต้นไหนตายเราก็นะครับส่วนบางบางต้นนะครับ เราสั่งซื้อทางเน็ตก็มีครับต้นละสิบบาทนะครับต้นละสิบบาท นะครับ ใส่เคอรี่ส่งเคอรี่มานะครับแล้วก็เอามาปลูกนะครับอันนี้ มาด้วยครับ เดินมาครับเดินมาใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็ บางต้นก็สวยนะครับปลูกการปลูกนะครับไม่ต้องห่างมากนะครับปลูกห่างเม็ดห่างเม็ดไปเลยนะครับ นะ อนาคตให้มันสูงใหญ่นะครับได้แค่ไหนก็เอา ครับ เป็น ต้นไม้โตช้านะครับแต่เป็นไม้เศรษฐกิจในในอากาศหน้านะครับ ตามมาครับ นี่ครับนะ ส่วนหลุมนี้ตายครับขุดเอาไว้เอาไว้ หลุมนี้ตายนะครับ อ่าเลยขุดเอาไว้เพื่อจะเอามาซ่อมแซม ส่วนอันนี้ใบมันแห้งนะครับนะยังไม่ตายนะครับอ่าเอาเล็บขูดที่โคนต้นเป็นสีเขียวแสดงว่ายังไม่ตายนะครับเห็นไหมครับกำลังออกออกยอดนะครับนะไม่ตายต้นยางนาเป็นพืชที่ทนนะครับ นะครับนี้นะครับสวยงามนะครับ ต้นไหน ตายเราขุดหลุมเอาไว้นะครับ ส่วนอันนี้จะต้นสักครับต้นสัก สักทองนะครับสักทอง สวยงามนะครับปลูกได้ประมาณสองเดือน นะ บางบางต้นก็มี